สวัสดีครับ ขอนำเสนอการสืบเสาะอิสระนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดสอนดีศรีเจริญ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา เรื่องการสำรวจส่วนประกอบของดิน ที่มาของการสืบเสาะ นักเรียนชั้นป.1 ลงพื้นที่ทำแปลงเกษตร หลังบริเวณอาคารเรียน ที่มาของคำถามและข้อสังเกต กลุ่มนักเรียนได้รับหน้าที่ให้ดูแลรดน้ำต้นผัก พรวนดิน เมื่อสังเกตเห็นว่าต้นผักงอกขึ้นมา แต่ต้นผักหยุดการเจริญเติบโต ซึ่งมีลักษณะดังนี้
โอ้ จะตายไหมเนี่ย ดูต้นเล็ก ใบก็เล็ก ใบก็เหลือง ต้นก็เล็ก ต้นก็เหลือง จะขึ้นไหมเนี่ย ใช่ ใช่ ใช่นะ เฮ้ ทำไมผักที่ปลูกมันโตช้าจัง
กลุ่มนักเรียนจึงพากันหาข้อสังเกตเบื้องต้นจากสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆแปลงผัก รวมถึงสังเกตแปลงผักของนักเรียนชั้นป.อื่นๆ และสอบถามจากพี่ๆนักเรียนที่ปลูกผักในบริเวณนั้น รวมถึงคุณครูที่มาดูแลรดน้ำแปลงผัก ถึงสาเหตุของการที่ต้นผักหยุดการเจริญเติบโต มีใบแคระแกร็นหรือใบเหลืองนั่นเอง เมื่อรวบรวมข้อมูลจากข้อสังเกตที่เกิดเป็นคำถามได้แล้ว นักเรียนจึงรวมกลุ่มกัน เพื่อตั้งข้อสมมุติฐานเบื้องต้นถึงสาเหตุของการที่ผักหยุดการเจริญเติบโต และนี่คือข้อสมมุติฐานเบื้องต้นของกลุ่มนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ข้อสมมุติฐานแล้ว นำสมมุติฐานที่ได้ปรึกษาคุณครูถึงความเป็นไปได้ของสมมุติฐานที่ตั้งไว้ จากนั้นปฏิบัติการสืบเสาะโดยรวบรวมข้อมูลจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ต โดยมีคุณครูเป็นผู้ช่วยในการสืบค้นข้อมูล และค้นหาแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องในเรื่องของส่วนประกอบของดิน ดินที่เหมาะสมแก่การปลูกผัก รวมทั้งสอบถามจากคุณครูวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนถึงส่วนประกอบของดิน และรวบรวมความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือเรียนในห้องสมุดในเวลาพักกลางวัน เพื่อดูส่วนประกอบของดินและองค์ประกอบของดินที่มีความเหมาะสมแก่การปลูกผัก เมื่อรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จึงวางแผนการสำรวจและสืบเสาะ โดยการออกแบบบันทึกการสำรวจ ดังนี้ โดยกลุ่มนักเรียนวางแผนไว้ว่าจะออกสำรวจดินในช่วงเวลาพักกลางวัน และสำรวจดินบริเวณ 3 จุด บริเวณแปลงผัก และค้นหาอุปกรณ์เพื่อสำรวจดินจากคุณครูประจำชั้นและคุณครูวิทยาศาสตร์ เพื่อนำอุปกรณ์เหล่านั้นไปใช้ในการสำรวจดิน กลุ่มนักเรียนลงพื้นที่เก็บตัวอย่างดินตามที่วางแผนไว้ โดยกระจายไปบริเวณพื้นที่โดยรอบเพื่อเก็บตัวอย่างดินจำนวน 3 จุด ลงในถุง เมื่อได้ตัวอย่างดินมาแล้ว นำดินเทใส่จานแก้ว เพื่อสังเกตลักษณะของดิน โดยใช้แท่งแก้วคนสารเขี่ยดินไปมาเพื่อสังเกต และใช้แว่นขยายเพื่อช่วยในการสังเกตให้เห็นชัดเจน โดยมีคุณครูวิทยาศาสตร์เป็นผู้แนะนำในการสังเกตดิน เพื่อการสังเกตดินที่ละเอียดรอบคอบ ได้ผลที่ตรงไปตรงมา เมื่อทำการสังเกตแล้ว นักเรียนช่วยกันบันทึกผลลงในแบบบันทึกผลการสำรวจ จากนั้นวิเคราะห์ผลเพื่อนำไปสู่ผลการสรุปในขั้นตอนต่อไป จากผลการสำรวจ นักเรียนบันทึกผล วิเคราะห์ผล และสู่ขั้นตอนการอภิปรายผล โดยการนำมาเสนอหน้าชั้นเรียนดังนี้
จากการที่เราไปสำรวจดินมา ปรากฏว่าเราเจอ ดินแห้งเหนียว หินปูนกระเบื้อง กระจกดินแห้ง ทำให้ ไม่เหมาะสมกับการปลูกผัก สวัสดีครับ บ๊ายบาย